Bài đi nó. Bây giờ, bây giờ kia khiết đang đẹp nó. Phụn. Phụn thêm của cái vô nào, là lại <laughs> Chắc sẽ đẩy chắc bò. Phụn. Phụn. thêm một nhàng con. Phụn nào thêm có làm lăng đẩy tôi <laughs> tốt đẹp. Phụn cả thêm luôn cái lăng đẩy khiết bà hàm thì chắc tốt mọi hàm mười lăm tất mọi nơi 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 ยังไถ่มึองพยายานินาดันเม่วันไม่อะวนสลนี่นี่เาโอ้มันปั๊บคือนปั๊บลงได้บ่เอมึอมีมูลปับเนาะโอ้แน่นอนแน่นอนควรทนันทันประลัดได้ ข้าวเปนข้าวบึงบ่เมื่อวันข้าเมียนชาีหลาดตากมันบรเห็นอพนองมืดจุทานเทิงหันะเขา อืไปลอกเบิ่องไปนอกททอพอดมงเนี่ยเกียรสิผ้าเบิ่งเขียดเขาว่าเขียรบักประลัดมันบวกเขียดชนขามันจุนหกักเกือบหักมัน่าจนลบมัน่าแม่ว่าประหลัดน่ะ Ơ ừ, chẳng đại cả đôi tua Mượn tư tử vừa xin đại kia cốp kiến khiệt bọn đây ngài đây được nó không khăn bó sử gạo ຂັດໄປ5ນິ້ວອັນນີ້ເລັນຍ່າງຈົນເຫື່ອອອກຈັ່ງວ່າບໍ່ເຮັດຮອດຫມອງເຍືອງເຂียดເດີ້ Ừ. Thế đấy là mừng khởi nhượng Thái thái sẽ lại vào cái mình bỏ Bởi lạc đây Nó nằm nào vào đây Mà bởi lạc đây chắc tôi là khiệt hả ถ้าห้าวไปหน้าประหลดับเันหกัวเนตีนอย,ยอย่างตีนหนึ่งเด้อ คอยผมมีเบครบมูลเงินยางซื้อได้พี่นองเลยเงิเดไปกับบนนาคอยนะบนยางนาบนนาด้ใส่กล่องหลังเอาวาเอามะบนนาบนนาคือพีนเอามาจเตียงให้หนักหนาไมีหอนแฮม่หอนหมอง ngô, ở ừ, ăn lại ngô cái này nó bỏ qua ăn ăn xài vô công thiện bà lát tha này đưa, nhà ngoại thật này những cái sự đẩy lai like của mồi nó mực này nó khác đường luôn để cho tôi là cháu đường được cái đại, เกียรตหน่อยเข้ามาแซบได้เกียด่นคอยบัวท้อคอยบริคิดบังจับความใมือสิได้ยังบผู้ใเห็นเขียดเอนนะก็ได้เลยได้เลยตตบโชว์ตี เกียร์ข้อมาไปจังไงเกียมาทางหนึ่งข้อมไปทางหนึ่งยังไปนี่เกียเห็นบ่เกียเตีดอยู่ในมือเกียก็ได้ยังยังยังเพ่รสิได้เกียมากินพี่น้องเลยนอขดกลมจนแอวโกงจุเจ็บหัวแอร์ขนกึ่งอันดิดินเลยท่านประธาน ทานประลัดได้ว่าประลัดไม่ใช่แค่เขียวดิเนน่นะตานี่คุบอีกเลยเขียวหน่อยอเมือออมออมสาย่างบวแส็บนะขันออมใส่หมอแสบอล่นดิ เขียค่าคำมาจะไหนก็จะคือเห็นมงคลคทีมลานพูด,พด,พดชุดหนึ่งพูดเบืงเกี้ยเต้นขน่ะพูดน่นไปแต่เพียงยังเห็นอือ น้ำามาหมดเขียดเต้นดองๆออเลยะลรนนี่มันชนแขจกจะหักเลยเขียดจากแนวใดฉีดด้วยน้ชบัวว้าีดด้วยโพดไว้ยจะเชี่รข้าวไหยังไงว่ามันก็เตนนี่จะเชียรมันเตนบุฟี่เลนนก็ หนโหละตัวแกด้วยบังล้ลง,ง,งนันปวดตอักลกอไม่ไปห่าขีดอไโหดโ,โนียได้ลได้แล้วได้ไดต้นใตหรับได้ก็ได้ชาโต้บุฟฟอลออม yet